การมีเพศสัมพันธ์ของผู้ติดเชื้อ HIV เกิดพลาดพลั้งเป็นผู้ติดเชื้อ HIV แล้วเนี่ยจะยังมีเซ็กส์ได้หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเราจูบกับคนที่เป็นแผลในปากหรือเราเป็นแผลในปากเนี่ยสามารถติดกันได้ไหมคะคุณหมอเด็กจะมีภาวะเป็น
ครับ
HIV ได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชายสอดใส่ผู้หญิงตอนที่ตั้งครรภ์อยู่เหรอคะหรือว่ายังไง
รับประทานยาป้องกันการติดเชื้อก่อนสัมผัสเชื้อได้ด้วย
ทานยาไปนานๆเนี่ยมันจะดื้อยาหรือเปล่าคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ Sexologist ครับ รายการของเราวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ของผู้ติดเชื้อ HIV ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเกิดพลาดพลั้งเป็นผู้ติดเชื้อ HIV แล้วเนี่ยจะยังมีเซ็กส์ได้หรือเปล่าเราก็มาพร้อมกับน้องกีตาร์นะครับ
ค่ะ
นางแบบสาวสวยของเราครับสวัสดีครับน้องกีตาร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรถามหมอไหมครับหรือจะให้หมออธิบายให้ฟังเลยมีเยอะแยะเลยเหรอครับ
โหมีเยอะแยะเลย <laughs> ใช่ค่ะมีเยอะแยะเลย
ถามแทนคุณผู้ชมนะครับเป็นความรู้เนาะ
ใช่แล้วหนูอยากทราบว่าเชื้อ HIV คืออะไรก่อนคุณหมอหนูอยากรู้อันนี้
โอเค HIV นะครับย่อมาจากคำว่า Human Immunodeficiency Virus นะครับคือไวรัสที่เข้าไปในร่างกายเราแล้วทำให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยถูกทำลายเซลล์ที่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทำให้เรามีปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับแล้วก็จะรุนแรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเราติดเชื้อฉวยโอกาสนั่นคือเชื้อที่ไม่ควรติดในร่างกายเราเช่นเชื้อราบางตัวอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เรามีการเสียชีวิตจากเชื้อฉวยโอกาสได้นะครับ
อืม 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 อ๋อ อ๋อแล้วมันอันตราย
แต่นั่นคือสมัยก่อนนะครับที่รุนแรงนะที่รุนแรง
อ๋อ
แต่สมัยนี้ปัจจุบันเนี่ยเรามีการรักษาผู้ติดเชื้ออย่างดีเลยคือการรับประทานยา
รับประทานยา
แล้วยาทุกตัวเป็นยาที่ดีหมดเลยครับคุณผู้ชมครับก็คือยาที่สามารถมีประสิทธิภาพสูงในการรักษา
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยผู้ติดเชื้อเนี่ยก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วที่แบบว่า
ค่ะ
เราต้องกลัวว่าติดเชื้อแล้วจะเสียชีวิต
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ดูน่ากลัวเนาะตัวดำผอมแห้งนะแต่ถ้าเกิดว่ารีบตรวจนะครับพบคุณหมอเฉพาะทางนะครับรีบรับยาดูแลรักษาต่อเนื่องรับรองว่าแข็งแรงนะครับจนแก่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจกับเรื่องการติดเชื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อืม
HIV ครับ
อาการการติดเชื้อ HIV มันเป็นยังไงคะแบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ครับ ครับถ้าเกิดการติดเชื้อเริ่มต้นเลยเนี่ยจะมีการ แสดงที่คล้ายๆไข้หวัดครับ
อ๋อ
จะมีไข้ แล้วเรามีประวัติว่าเรามีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันมาก่อนในหน้านั้นืสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะเราไปพบคุณหมอและแจ้งตรงๆเลยว่าเอ๊ะเราเพิ่งมีเพศสัมพันธ์มาไม่นานมากเช่นไม่กี่สัปดาห์แล้วมีไข้สูงและสงสัยจังเลยคุณหมอจะได้ตรวจว่าเกิดจากอะไรอาจจะคลำต่อมน้ำเหลืองโต
อ ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดสงสัยปุ๊บเจาะเลือดดูนะครับถ้าพบเนี่ยให้รีบรักษาโดยเร็วรู้เร็วรักษาเร็วรักษาได้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวที่เราจะไปเจาะเลือดนะครับ
อา ค่ะ อืม เขาสามารถหายได้ไหมคะคุณหมอ
เราถือว่ารักษาได้ไม่หายขาด
อ๋อไม่หายขาด
แต่ควบคุมตัวโรคและเชื้อได้อย่างตลอดไปก็คือ
อืม
เราสามารถใช้ยาที่ดีเนี่ยกดเชื้อไวรัสจนอยู่ในระดับที่ไม่สามารถหาเชื้อในร่างกายได้เหมือนกับว่าจริงๆมีเชื้ออยู่ถ้าเราเจาะจะถือว่าเป็นผลบวกอยู่แต่ว่าเราวัดเชื้อไม่ได้ละเพราะว่าเชื้อถูกกดนะครับเราก็จะแข็งแรงครับอย่างนี้เราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่เท่ากับคนปกติแล้วก็จะไม่ติดเชื้อฉวยโอกาสนั่นเองครับ
ค่ะ อืม อา ถ้าเราแบบทานยาไปนานๆเนี่ยมันจะดื้อยาหรือเปล่าคุณหมอ
ครับ เป็นไปได้ครับทั้งหมดขึ้นกับการทานยาสม่ำเสมอด้วยหรือเปล่านะครับ
อา อืม
ถ้าทานยาสม่ำเสมอตามคุณหมอสั่งและตรวจติดตามกับคุณหมอสม่ำเสมออันนี้ไม่ดื้อยาครับ
อ๋อ
ถ้าดื้อปุ๊บคุณหมอรีบเปลี่ยนทันทีก็จะหมดปัญหาแต่ถ้าเกิดทานไปเรื่อยๆไม่พบหมอเลยนี่อันตรายครับ
ช่องทางการติดโรคเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ โอเคหลักๆก็จะมีเรื่องของทางเพศสัมพันธ์นะครับ
อาเพศสัมพันธ์
แล้วก็อันที่สองคือจากแม่ไปสู่ลูกถ้าตั้งครรภ์แล้วเรามีลูกในท้องปัจจุบันคุณแม่ก็ตั้งครรภ์ได้นะ
อ๋อกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะ
ไม่ครับมันผ่านมาทางสายสะดือแล้วก็ไปสู่ลูกในท้องหรือตอนคลอดแล้วก็ลูกสัมผัสเลือดแม่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยลูกก็ไม่ติดแล้วเพราะเราให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์รับประทานยาต้าน
อ๋อ
HIV ลูกก็จะไม่ค่อยติดนะครับแล้วก็สุดท้ายคืออาจจะจากนมแม่ไปสู่ลูกที่กินนมแม่และปัจจุบันเราก็ห้ามกินนมแม่ก็ให้คุณแม่ที่ติดเชื้อเนี่ยให้นมกระป๋องนะครับนั้นที่เราพูดอันดับแรกสุดคือเรื่องของเพศสัมพันธ์นั่นเองที่ไม่ป้องกันโดยเฉพาะแบบสอดใส่
อืม อ๋อ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องคลอดหรือทางทวารหนักก็จะมีโอกาสติดเชื้อ
ค่ะ
HIV ได้มาก
แล้วถ้าอย่างงั้นจูบกันติดไหมคะสามารถติดกันได้ไหม
ปัจจุบันจูบถือว่า ปลอดภัย ครับเพราะว่าเป็นการแค่แลกเปลี่ยนน้ำลายซึ่งน้ำลายเราถือว่า
อ๋อ
มีจำนวนเชื้อน้อยมาก
เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่ามันติดผ่านทางเลือดได้นะคะถ้าเกิดว่าเราจูบกับคนที่เป็นแผลในปากหรือเราเป็นแผลในปากเนี่ยสามารถติดกันได้ไหมคะคุณหมอ
ครับ ถือว่าเพิ่มมานิดหน่อยถ้าปากมีแผลไปโดนน้ำลายเขาน้ำลายเขาถือว่าเชื้อน้อยนะครับน้ำมาโดนแผลเราก็ถือว่าน้อยแต่ถ้าเกิดเรามีแผลแต่เราทำ
อืม อา
oral sex ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าจะโดนสารคัดหลั่งจากอวัยวะเพศนะครับอาจจะมีเชื้อมากกว่าน้ำลาย
อา
นั้นถ้าเกิดปากมีแผลนะครับเรื่องจูบโอกาสน้อยแต่เรื่อง oral sex โอกาสเยอะขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดปากไม่มีแผลเลย oral sex ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแต่ยกเว้นอย่างเดียวนะครับว่าอย่ารับสารคัดหลั่งเยอะไม่ว่าทำกับหญิงหรือกับชาย
อ๋อ ค่ะ
เช่นทำให้หญิงสารคัดหลั่งช่องคลอดถ้าเข้าปากเราเยอะก็อันตรายเหมือนกันอย่าโดนเยอะหรือว่าเลือดประจำเดือนอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเข้าปากก็อาจจะเป็นโดนเลือดเนี่ยจะ
อืม
มีเชื้อเยอะหรือถ้าเกิดว่า oral sex กับฝ่ายชายนะครับก็ต้องระวังอย่าให้ปากเป็นแผลหรืออย่าหลั่งในปากเอา
อืม
ถ้ากลืนเข้าไปก็อาจจะโดนเชื้อได้นะครับงั้นตรงนี้ก็ให้ระวังในรายละเอียดดีกว่านะครับ
อ๋อ เด็กจะ มีภาวะเป็น HIV ได้ก็ต่อเมื่อคุณผู้ชายสอดใส่ผู้หญิงตอนที่ตั้งครรภ์อยู่เหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ครับหมายถึงคุณแม่เนี่ยเขาตั้งครรภ์หรือก่อนตั้งครรภ์อย่างเงี้ยก็ได้แต่ส่วนใหญ่ติดมาก่อนเราก็อาจจะไม่รู้นะครับแล้วมารู้ตอนที่มาฝากครรภ์กับหมอเพราะฝากครรภ์ครั้งแรกเนี่ยเราจะให้คุณแม่เจาะเลือดทุกคนนะครับแล้วเจาะเลือดปุ๊บจะเจอเชื้ออ้าวคุณแม่ไม่เคยทราบมาก่อนเลยแล้วก็รีบรักษาคุณแม่นะครับแล้วก็ทำให้ลูกปลอดภัย
อ๋อ อืม
นั่นก็เป็นอีกข้อหนึ่งครับคุณผู้ชมครับถ้าใครทราบว่าตั้งครรภ์ให้รีบฝากครรภ์ให้เร็วที่สุดอย่าไปรอว่าโอ้โหหลายเดือนค่อยฝากครรภ์ ตั้งครรภ์ปุ๊บฝากเลยคุณหมอจะได้รีบเจาะเลือดเช็คร่างกายให้ครับ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นคุณก็ถ้าอย่างนั้นคุณหมอเวลาแบบเหมือนผู้ชายที่เขาแบบมีเซ็กตอนที่ผู้เหมือนผ่าไฟแดงอะค่ะแบบนั้นก็ติดเชื้อได้ง่ายเลยใช่ไหมคะแบบนั้น
โอเคครับถ้าเกิดว่ามีเชื้อกันฝ่ายหนึ่งโอกาสจะมากขึ้นใช่ครับ
อ๋อมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ใส่ถุงยางอนามัยนะครับโจทย์เราคือ
ใช่
ถ้าติดเชื้อ HIV มีเซ็กได้ไหมนะครับคำตอบก็คือมีเซ็กได้้นะครับเพราะเรื่องเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนที่สามารถมีได้นะครับเราก็มีได้เลยเพียงแต่ว่าเราต้องมีการป้องกันนะครับทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อสรุปแล้วว่ามีเซ็กได้ป้องกันยังไงเพราะเราพูดถึงวิธีการติดต่อนะครับอันดับแรกคือ1ก็คือดู
ใช่ ได อ่า อ่า ใช่
ว่าทางไหนนะครับที่พูดมาแล้วอย่างเช่นถ้าทางจูบโอกาสน้อยมาก
น้อยมากอ่า
ถ้า oral sex นะครับก็เน้นที่ว่าเรามีแผลไหม
ค่ะ
หรือเราโดนสารคัดหลั่งเขาเยอะไหมถ้าคิดว่าโดนเยอะก็ใส่ถุงยางเข้าไปก่อนหรือ3ถ้าเกิดทางช่องคลอดทางทวารหนักก็รู้ว่าเยอะขึ้นมากถ้าไม่ป้องกันนะครับ
อื มค่ะ
โดยเพราะว่าเยอะสุดคือทางทวารหนัก
อ๋อ
นะและไม่ป้องกันนะครับถือว่าเยอะสุดนะครับก็ต้องแยกอีกว่าผู้ที่เป็นเชื้อ
ค่ะ
HIV เนี่ยนะครับเป็นเคสที่รู้แล้วหรือว่าเป็นเคสที่ยังไม่รู้นะถ้าเป็นเคสที่รู้แล้วนะครับสมมติว่าเราเป็นคู่กัน
อ่า ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งมีเชื้อถ้ามีเชื้อทั้งคู่เราก็แนะนำว่าควรต้องรักษาทั้งคู่แล้วก็ให้เชื้อเนี่ยอยู่ในระดับที่ถูกกดไว้แบบวัดค่าไม่ได้แล้วก็จะปลอดภัยทั้งคู่และใส่ถุงยางอนามัยก็จะไม่ถ่ายทอดเชื้อทั้งกันและกันนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดเป็นฝ่ายเดียวฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายหนึ่งไม่เป็นอย่างนี้นะครับวิธีการก็คือว่าฝ่ายเป็นเนี่ยรักษาให้อย่างดีเลยแล้วกดเชื้อจนวัดค่าไม่ได้นะครับ
อืม
เราจะมี concept นี้ครับคุณผู้ชมเรียกว่า U เท่ากับ U นะครับคือ undetectable เท่ากับ untransmissible แปลว่า
อืม
ถ้าเราวัดค่าในตัวเราไม่ได้เนี่ยเราจะไม่ถ่ายทอดเชื้อกับคนอื่นคือมันน้อยมากจนอีกคนนึงเนี่ยรับไปก็ไม่ติดเชื้อปัจจุบัน
อ๋อ
HIV ไม่ถูกตีตาแล้ว
อืม
ถือว่าเป็นเหมือนเราเป็นโรคเบาหวานความดันทั่วไปที่ทุกคนก็มีโอกาสติดเชื้อได้
ทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่โอเค
อันนี้ไม่ต้องกังวลใจในการพบหมอคืออย่าลังเลนะครับนอกจากนั้นยังมีแนวทางอื่นอีกในการป้องกันนะครับก็คือการรับประทานยาป้องกันนะครับ
ใช่ อืม
ทั้งหมดที่พูดมาตอนแรกหมอพูดยารักษาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ยาป้องกันคืออย่างนี้ครับสมมติว่าถ้าคู่หนึ่งเป็นคู่หนึ่งไม่เป็นนะครับ คนที่ไม่เป็นเนี่ยนอกจากใส่ถุงยางอนามัยแล้วนะยังสามารถที่จะรับประทานยาป้องกันการติดเชื้อก่อนสัมผัสเชื้อได้ด้วยซึ่งเขาเรียกว่ายาเพรพนะอาจจะเคยได้ยินยาเพรพย่อมาจากคำว่า
อืม
Pre-exposure prophylaxis แปลว่ากินยาป้องกันก่อนสัมผัสเชื้อ
อ๋อ
จริงๆยาเม็ดเดียวปัจจุบันกินง่ายมากเลยครับวันละครั้งนะครับแต่เป็นยาผสม2ตัวเข้าอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับเรากินไปเลยทุกวันครับแต่ว่าอย่าซื้อกินเองนะครับต้องให้แพทย์ดูแลให้เพราะหมอจะมีการตรวจติดตาม
วันละครั้ง
ข้อเสียของยาด้วยนะครับว่ามีผลต่อร่างกายต่อตับไตหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
โอเค อืม
แล้วก็ทำให้เราปลอดภัยขึ้นพลาดไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องของยาเป๊ป
ยาเป๊ป
ไม่ใช่คือ PrEP อันนี้ PEP คือ
ยาอ๋อยา เป๊ป <chuckles>
post exposure prophylaxis คือยาป้องกันหลังสัมผัสเชื้อจู่ๆเกิดไปมีคู่นอนแบบกระทันหันนะเช่น
อ่าฮะ อืม One night stand
one night stand แล้วไม่ป้องกัน
ใช่ อ่า
หรือป้องกันแล้วพลาดเช่นถุงแตกหยดรั่วนะครับวันรุ่งขึ้นไปพบหมอทันทีเลย
ค่ะ อืม
นะคุณหมอก็จะเจาะเลือดดูถ้าเป็นผลลบก็อาจจะมีการพิจารณาให้ยาเป๊ปนะครับได้นะครับงั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดพลาดแล้วก็ยังมีทางออกอีกก็คือไปพบหมอหลังจากนั้นรับประทานยาหลังสัมผัสเชื้อได้ครับ
ยาเป๊ปอืมค่ะ อ่าใช่ค่ะ โอ้โหทั้งหมดนี้ก็คือแบบเป็นความรู้ใหม่ของหนูเลยนะคุณหมอที่แบบได้รู้ว่าเทคโนโลยีการแพทย์เดี๋ยวนี้ก็คือไปไกลแบบล้ำมากนะคะคือแต่ก่อนเนี่ยหนูก็กลัวนะว่า
ครับ
โรค HIV มันเป็นแบบไหนอะไรไงแต่ว่าพอฟังคุณหมอพูดแล้วก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยขึ้นเยอะมากค่ะ
ครับ แต่วันนี้เวลาของเราหมดไปแล้วนะครับผู้ชมน่าเสียดายจังเลยนะครับกำลังสนุกอยู่เลยครับพบกับพวกเราใหม่อีกครั้งได้นะครับกับผมหมอธิวุฒิแล้วก็อาจจะเจอน้องกีตาร์ได้อีกในครั้งหน้านะครับกับรายการของเรา
ใช่ค่ะเสียดายมากใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
คือรายการ
เซ็ก <chuckles> Sexologist ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Sexologist ครับสวัสดีครับ